นี้นะครับก็เป็น มิติใหม่หรือเป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ดีนะครับที่ทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดทั้ง 3 จังหวัดที่อยู่ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชีวิตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยรวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยว รวมถึงผู้ประกอบการเนี่ยมานำเสนอถึงกรุงเทพมหานครนะครับพูดง่ายๆว่า พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครหรือที่อยู่ปริมณฑลเนี่ยมาที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วเนี่ยก็สามารถมาเยี่ยมชม กิจกรรมการท่องเที่ยวหรือสินค้าและบริการรวมถึง ของที่นำเสนอขายผ่านการท่องเที่ยวในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดเนี่ยได้อย่างครบถ้วนนะครับ ไม่ต้องลงไปเที่ยวนะครับ ถึงแม้ไม่ได้ไปเนี่ยมาแล้วแล้วยังอยากสัมผัส ประสบการณ์กับตัวเองก็สามารถที่จะลงไปใน 3 จังหวัดนี้ได้นะครับ ซึ่งโดยนโยบายเนี่ยภาครัฐเนี่ยก็อยากใช้การท่องเที่ยวเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่แล้ว โดยภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยปี 2568 เนี่ยรัฐบาลก็จะประกาศเป็นปี Grand Amazing Tourism and Sport Year 2025 ระดับประเทศก็จะพยายามดึงเมกะอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวหรือกีฬาเนี่ยเข้ามาจัดในประเทศ ส่วนในระดับพื้นที่โดยทางท่องเที่ยวจังหวัดที่อยู่ในแต่ละจังหวัดเองเนี่ยก็พยายามคุยกับทั้งภาครัฐและเอกชนในพื้นที่เนี่ยขับเคลื่อนเพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้ คนไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศมากขึ้น รวมถึงชาวต่างชาติเองก็ดี ระดับนโยบายตอนนี้มีฟรีวีซ่าแล้วคนต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทยง่ายขึ้น แล้วถ้าเกิดมีจุดเด่นของแต่ละจังหวัดนำเสนอ โอกาสชาวต่างชาติที่จะไปเยี่ยมชมในพื้นที่ของจังหวัดนั้นๆก็มีสูงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวันนี้ท่านสื่อมวลชนเห็นเนี่ย3จังหวัดที่เป็นเขตพัฒนาการท่องเที่ยววิถีชีวิตลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีอัตลักษณ์ที่น่าสนใจมากมายรวมถึงซอฟต์พาวเวอร์อย่างยกตัวอย่างเช่น ในทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีทะเลน้อย มีสัตว์สงวนก็คือปลาโลมาอิรวดี มีกุ้งสามน้ำที่ผมเชื่อว่าน่าจะอร่อยที่สุดในประเทศอ่ะถ้าเกิดใครได้เลยลิ้มรสหรือได้ลองชิมดูอ่ะมีปลาร้าที่เป็นปลาดุกเนี่ยฮะหรือแม้แต่รายจังหวัดเองนครศรีธรรมราชเนี่ยก็มีชายหาดที่สวยงามก็คือชายหาดขนอม มีปลาโลมาอิรวดีมีปลาโลมาสีชมพูด้วยนะครับแล้วมีพื้นที่อินแลนด์ก็มีน้ำตกมีภูเขาเขาหลวงนะครับพัทลุงก็มีอัตลักษณ์ที่เป็นวิถีชีวิตมากมาย สงขลานี่ไม่ต้องพูดถึงครับมีเมืองเก่ามีตลาดกิมหยงเนี่ยมีของที่เนี่ยสามารถที่จะนำเสนอพี่น้องคนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมในพื้นที่ได้มากมายนะครับ ก็จะขอเรียนทางสื่อมวลชนหรือพี่น้องที่ฟังผ่านสื่อนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้คนไทยและชาวต่างชาติเนี่ยมาเยี่ยมเยือน 3 จังหวัดนี้เพื่อที่จะมาบริโภคหรือมาชื่นชมความสวยงามอัตลักษณ์ผมเชื่อว่ามาแล้วเนี่ยประทับใจแน่นอนนะครับ แล้วผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเขตพัฒนาการท่องเที่ยวเขตนี้เขตเดียวนะครับ มี 15 เขต อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่จะอีก 14 เขตเนี่ย ทำเป็นตัวอย่าง แต่ถ้าเกิดสามารถยกระดับได้เนี่ยทาง3จังหวัดเนี่ยสามารถที่จะคุยกับเอกชนเนี่ยหรือแม้แต่ผู้ว่าเองเนี่ยรวมตัวกันไปนำเสนอในต่างประเทศ มันจะมีงานการขายระดับโลก เช่น ITB เบอร์ลินหรืออะไร Travel Mart ที่ลอนดอนเงี้ยถ้าเกิดไปเสนอขายได้เขาก็จะรู้แล้วบ้านเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจ แล้วถ้าเกิดผมเชื่อว่าถึงจุดๆนั้นเองเนี่ยพื้นที่ก็สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้ผ่านการขายการท่องเที่ยว โดยขายสินค้าของตัวเองนะครับ งานนะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 วันนะครับ เริ่มจากวันนี้นะครับก็คือวันที่ 31 มกราคมนะครับ ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทางบ้านเนี่ยก็ยังถ้าเกิดมีเวลาก็ยังสามารถที่จะเดินทางมาเยี่ยมชมได้นะครับ ผู้ประกอบการท่องเที่ยวทั้ง โรงแรมหรือ บริษัทนำเที่ยวเองเนี่ยก็รอท่านอยู่ที่นี่สามารถที่จะนำเสนอสินค้าหรือความน่าสนใจในพื้นที่ให้แก่ท่านได้นะครับ รับรองมาแล้วไม่ผิดหวังครับ
มาลองแลไม้มารักแดกตาย